สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำเทคนิคการปรับจอ ZOWIE เอ็กซ์ แอล สองห้าสี่หก เค นะครับ มันจะมีเทคนิคลับอยู่เทคนิคหนึ่งปรับตรงจอเลยครับ ผมจะแนะนำให้ดูครับ เดี๋ยวเราไปรับชมกันเลยครับ ขั้นแรกเลยนะครับ เรากดปุ่มหลังจอค้างนะครับ คือปุ่มนี้เห็นปุ่มไหมครับ คือปุ่มนี้นะครับ กดตัวนี้ค้างไว้ หนึ่งถึงสอง วิ แล้วก็กดปุ่มเปิดจอคือตัวนี้ครับ เห็นตัวนี้ไหมครับ เปิดปุ่มเปิดจอเลยครับ ปึ๊บ ตอนเรากดขึ้นมาปุ๊บ หน้าจอเราจะมีโปรแกรมอันนี้ขึ้นมาครับ นี่นะครับ โปรแกรมจากการกดหลังจอนะครับ มันจะขึ้นโปรแกรมนี้ขึ้นมาแล้วเราก็เลื่อน จากหลังจอนะครับ ปรับตัวนี้ให้เป็น สิบห้า ครับผม พอปรับตัวนี้เสร็จปุ๊บใช่ไหมเรากดปุ่มไปทางซ้ายของจอครับ มันโปรแกรมจะหายไปนะครับ โปรแกรมนี้มันทำให้เหมือนการเคลื่อนไหวของจอมันชัดขึ้นนะครับ เนี่ยจากรูปเลยครับเห็นปะครับ ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปลองเทสใน พับจี กันนะครับ ว่าเป็นยังไงบ้าง ความรู้สึกของผมตอนปรับแล้วนะ ผมว่า มันน่าช่วยตอนหันซ้ายขวาอย่างนี้ป่ะการเคลื่อนที่ไวๆอะไรอย่างนี้ครับ ภาพก็ชัดขึ้น มันก็ช่วยดีกว่าเดิมนะ ผมว่ามันลื่นขึ้นนะครับ สีทุกอย่างไม่มีการเปลี่ยนแปลง มันน่าทำให้ smooth ขึ้น ภาพ smooth ขึ้นนะครับ ตอนหันซ้ายขวาอย่างเงี้ย ภาพเคลื่อนไหวอะครับสำหรับผมว่าโอเคเลย ผมได้เทคนิคนี้มาจากพี่อู๋นะครับ พี่อู๋แนะนำผมมา ผมลองใช้ประมาณ สองถึงสาม วันแล้วครับ ผมว่ามันก็โอเคเลยครับสำหรับคลิปนี้ผมขอลาไปก่อน สวัสดีครับ